คู่รักประกาศข่าวดีแคปชั่นชวนคิดหรือท้องนี้จะได้ลูกแฝดกำลังจะได้เป็นคุณพ่อลูกสองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวรที่เมื่อไม่กี่วันก่อนออกมาประกาศข่าวดีผ่าน IG ว่าตอนนี้ภรรยาคนสวยพลอย อัยดากำลังตั้งท้องทายาทคนที่2อายุครรภ์กว่า3เดือนแล้วโดยเจ้าตัวระบุว่ามีอะไรจะบอกและตอนนี้ครอบครัวกันตถาวรบวก1แล้วนะครับปิดเป็นความลับมา3เดือนละวันนี้เปิดตัว New Member ละครับ #กันเอง #พลอยเอง #พร้อมเองและจุดๆเอง #กันพลอย and the babies ล่าสุดทำเอาแฟนๆอดสงสัยไม่ได้เมื่ออินสตาแกรมพร้อมกันตถาวรของน้องพร้อมได้เผยภาพคู่แม่พลอยพร้อมแคปชั่นบอกว่าถ่ายแบบกับมามีและน้องๆในท้องมามีครับเอ๊ะอะไรยังไงหรือท้องนี้จะได้น้องแฝดหรือเปล่านะ